ทุกคนค่ะอุ๋งอิงร้องไห้หนักมากเลยเหรอ แล้วดิฉันจะไหวดูปะเนี่ย มาหาเพื่อนดูนะ ไม่มีอะไรเลยคลิปนี้ อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ อาระกับเอกมาหาเหรอ แล้วยังไงอะ เกิดอะไรขึ้นเนาะแล้วกูจะดูได้ไหมเนี่ย จะดูไหวปะ ทุกคนค่ะขออนุญาตพี่เอกด้วยนะ พี่เอก หนูอยากตามพี่จังเลยอ่ะ พี่หล่อมาก พี่คือเทสผู้ชายที่หนูชอบมาก
เดี๋ยวจะเข้าไปเดี๋ยวจะเข้าไปเนี่ยรอเธอมารับอยู่
นี่ เอ้ย ลูกสาวมาหา
จริงจริงสิ
พี่เอกกับอาลามาหา
อุ้ยยังไงยังไงเดี๋ยวขอไปคุยกันเดี๋ยวขอไปหา เดี๋ยวเฝ้าหาอี พี่บ้าเอ้ย
อีบ้าเอ้ย
พี่น้องโอ้ยจะหายง่ำจังไงจังหายใส่เฮ้าไป โอ้ย
พี่เอกหล่อมากเลยนะคะ รู้ไหม
อืม
ดิฉันชอบพี่เอกมากเลยอะตอนเนี้ย
โอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
แล้วดิฉันเข้าไปดูคลิปเขา เนี่ย อันเนี้ย หล่อมากเลยอะเธอ
สวัสดีพี่น้องคร
รู้แล้วเขาถ่ายเขาถ่ายใน
ับตอนนี้
ไอ จี ไงเขาก็เลยใส่ฟิลเตอร์ได้เลยหล่อๆ ซึ่งดีแล้วค่ะ ใส่ไปฟิลเตอร์ไปเลยค่ะ หล่อ ดิฉันชอบ ดิฉันชอบคุณนะคะ คุณเอก นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ มาหา อารากับพี่เอกมาหา อุ้ยซื้ออะไรมาฝากอ่ะ
พี่น้องเมืองเนี่ยบรรยากาศท้องทุ่งนา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีพี่น้องครับตอนนี้อยู่ในช่องของดีกับพี่วัด
นี่
Official นะครับ
คุณผู้ชมค่ะ
บรรยากาศท้องทุ่งนาตอนนี้เรา
นี่นี่มาหากัน
ป้าป้า
ดิฉันอยากรู้ว่าร้องไห้แบบขนาดไหนอะ ร้องไห้หน้า
เดี๋ยว
หนักมากเลยเหรอ
คิดว่ามันยังไม่มี
คือเขาร้องไห้หนักมากเลยเหรอ น้องยายน้องก็คือร้องไห้หนักมากเลยเหรอ นี่ค่ะคุณผู้ชม นี่พ่อก็ถ่ายไปด้วย
ที่จริงๆก๋วยจับมา
เออ ข่อยซี่ให้ข่อยซี่ให้
จับโทรศัพท์ตัว
เห็นมันโพดเห็นมันโพดอ่าคิวงานแหละแต่พี่ก็ว่าได้เบิ่งคิวว่ามื้อใดก็เลยนึกว่าอั่น ย่านไป แท้
ปกตินะ
นำ
น้องบอกว่าไงนะ
ครบเวลาละ
ทุกคนฝนตกแล้วชิลมากเลยอะอิจฉา ช่องพี่เอกใช่ปะ เหมือนจะมีคลิปหนึ่งอะที่น้องร้องไห้หนักมาก คลิปไหนนะ ดิฉันเห็นน่ะ ขากลับเหรอ อยู่ห้องอาละละน้อยปะ ขออนุญาตนะคะ ไม่ใช่ด้วย อันนี้เหรอ
ไปจับมา
หาหลาย
เดี๋ยวผ่านมาทางนี้ก็พอกันคือเก่า พักงานเราสิไปพักหนานำ
จังได๋สิได้แต่งอีกแล้ววันที่สิบเก้า
เออบ่จักงานดอก
เป็นภาพของความน่ารักค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ให้เที่ยวเปิดวงเปิดวงก่อนเพื่อเข้าไปเล่นนำ
อันใดสิมาหาหลายอีก
เมื่อไหร่จะมาหาลาอี
เดี๋ยวผ่านมาทางนี้ก็พอกันคือเก่า
ก
โอ้ย
ปล่อยบ่
คือสิได้หยอกอีกแล้วบัดนี้
น่ารักค่ะคุณผู้ชมค่ะ ไหนดิฉัน
สวัสดีพี่น้องครับ
น่ารักเนาะ
หกสามหนึ่งสี่รถ เอาแล้วถ่ายคลิป
เขาก็ลงไปถามเพิ่นกันเลยดิ
นั่นดิ
เราได้ถ่ายแล้วก็จะถ่ายให้มันครบไปเลย จริงๆสิ
<laughs>
ไอ้ พี่บ้าเอ้ย
ไอเบอร์เอ้ย น่ารักค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นภาพเป็นความน่ารักที่ก็ต้องบอกว่า เออเราเองในมุมแฟนไม่แล้วที่ตอนนี้ที่ล่าสุดที่เขาบอกเรื่องไอ้นี้กันไว้อะคลิปอยู่ในไหนหรออยู่ในพ่อแม่อุ๋งอิงเหรอ ใช่ปะ
อยากไปอยู่บ้าน ยังอยู่ไกลกับสิแม่ไปหาคือกัน เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงติดตามอะไรด้วย
อะไรหล่อเนาะ แต่ถ้าถามว่า
เขาพา
ชอบผู้ชายแบบไหนอะ ชอบแบบพี่เอก แต่เขาจะชอบดิฉันไหม ฮึม ไม่มีอะไรค่ะ ตอนแรกดิฉันน่ะไปเห็นมาคลิปหนึ่งนะคะซึ่งเอ่อเห็นว่าแบบน้องร้องไห้หนักมากน่าจะเป็นตอนกำลังกลับอะแต่ว่าคลิปนั้นถูกลบไปอาจจะเป็นเพราะว่ามีดราม่าเหรอคะว่าแบบแคปรูปไปแบบไม่โอเคหรืออะไรเงี้ยหรอหรือว่ายังไงอันนี้อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่ใดๆแล้วดิฉันมาวันนี้เพราะดิฉันน่ะมาหาเพื่อนร้องไห้แต่ว่าก็ก็ร้องไห้อยู่นะคะเป็นความน่ารักค่ะแล้วก็เป็นความผูกพันของพี่น้องนะคะสองสองเอ่อสามคนที่ก็ต้องบอกว่าเป็นความผูกพันเนอะที่เขาแบบมีให้กันในในวงหมอลำซึ่ง สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เห็นว่า เออพี่น้องวันหนึ่งก็ตัดขาดกันไม่ได้อะเออจริงๆแล้วก็ในแง่ของความสัมพันธ์ของพี่น้องก็เป็นเรื่องที่น่ารักนะคะเป็นสิ่งที่เราอยากชื่นชมตัวอย่างตรงนี้มากๆเลยทีเดียว อุ๋งอิ๋ง สะท้อนให้เห็นเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นเด็กผู้หญิงที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ของคนมากๆเนอะทุกๆครั้งที่พ่อแม่กลับบ้านก็ตามหรือว่าทุกๆครั้งที่มีคนที่เขารักนะมาหาที่บ้านอะไรเงี้ยเขาจะตื่นเต้นมากๆเป็นพิเศษเลยทีเดียวแล้วก็ทุกๆครั้งที่ทุกคนกลับไป ก็จะได้เห็นน้ำตาของเด็กผู้หญิงคนนี้ทุกๆครั้งเลยทีเดียวนั่นสะท้อนให้เห็นนะคะแล้วก็ทำให้เราได้รู้เลยว่าหัวใจอ่ะของอุ๋งอิ๋งรัตนพรเป็นเด็กที่มีหัวใจที่อ่อนโยนนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยคือน้องเป็นคนไม่ ไม่ไม่เฟกอะรู้สึกยังไงก็รู้สึก แล้วต่อให้มีกล้องที่กำลังถ่ายอยู่อะ แต่ก็ก็เป็นแบบเนี้ยรู้สึกแบบนี้ก็แสดงออกมาทำให้ทุกคนได้รู้ว่าเออเขารัก มากๆนะอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกๆคนเลยว่า เป็นเรื่องที่ทำให้เรา ตกหลุมรักน้องได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็ก็ก็ชื่นชอบคลิปแบบนี้เนอะคลิปที่ <laughs> คลิปที่เห็นอุ๋งอิ๋งร้องไห้เพราะมันทำให้เราได้รู้จักเขาในมุมอีกหนึ่งมุม ขึ้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งทุกคนค่ะเราเห็นลูกสาวเราร้องไห้แล้วเราจะรักลูกสาวเราก็ไม่ใช่เรื่องนะเอาจริงๆ ไม่อยากให้อุ๋งอิ๋งร้องไห้ค่ะอยากให้อุ๋งอิ๋งเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วกันแล้วก็อยากจะ ชื่นชมแล้วกันสิ่งที่หนูทำอยู่เนาะมันมันความรู้สึกที่หนูมีอยู่หรือว่าการแสดงทุกๆอย่างที่หนูทำมามันมันไม่ใช่การแสดงอะ รู้สึกยังไงก็ทำแบบนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกแล้วก็อยากจะชื่นชมลูกสาวคนนี้ที่ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงบ๊ายบาย see you ค่ะ